ดวงรายวันนะครับ สามสิบ มิถุนายน คนวันอังคาร วันนี้คนวันอังคารนะครับ มีภารกิจความรับผิดชอบหลายอย่าง ปัญหาเข้ามาหลายสิ่ง จึงรู้สึกเครียด รู้สึกกดดัน และรู้สึกเหนื่อยขึ้นบ้าง ในการแก้ปัญหาต่างๆนะครับ แต่ปัญหาต่างๆก็จะแก้ไปได้ด้วยดีนะครับ ปัญหานั้นมาจากที่ตัวเองผิดพลาด และปัญหาที่ไม่ทันได้คาดคิดเอาไว้เกิดขึ้น คนวันอังคารนั้นส่วนใหญ่ทำอะไรเร็ว ความผิดพลาดมักจะเกิดขึ้นบ่อย วันนี้การทำงานนั้นเป็นกลุ่มเป็นทีม ทำกับคนรู้จักคนคุ้นเคย การเข้าสังคม การช่วยเหลือผู้อื่น ภาพรวมก็คือปัญหากอกแกกกอกแกกแต่ท้ายที่สุดแล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนที่วางไว้นะครับ ในด้านการเงินนะครับ วันนี้เกณฑ์ภาษีสังคมค่าใช้จ่ายที่เราไม่ได้คาดเอาไว้ มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ แต่ในด้านรายรับนั้นก็เป็นไปตามเป้าตามยอดที่เราคาดหวังไว้เช่นเดียวกันครับ ความรักความสัมพันธ์วันนี้นะครับ เข้าอกเข้าใจกันดี กิจกรรมร่วมกันทุกอย่างเป็นไปในทางที่ดีครับ ภาพรวมคะแนนในวันนี้นะครับ อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับสีมงคลเสริมดวงประจำวันนะครับ สีเด่นนั้นคือสีน้ำเงิน สีชมพู สีโทนแดง ส้มแสด และน้ำตาลเข้มครับ เป็นสีมงคลเสริมโชค เสริมลาภ เสริมความสำเร็จในวันนี้นะครับ เลือกจากหลักโหราศาสตร์ระบบดวงดาวบนท้องฟ้า สำหรับคำแนะนำการแก้เคล็ดเสริมดวงประจำวันที่ดีนะครับ การบริจาคปัจจัยยารักษาโรค การปล่อยนกปล่อยปลา การไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับ เป็นทางเลือกที่ดีเลยครับ ได้รับความสุขใจ และเชื่อว่าผลบุญนั้นจะส่งเสริมให้คนวันอังคารนั้นดีขึ้นดีขึ้นนะครับ ส่วนเลขเด็ดพยากรณ์ประจำวันนี้นะครับ เลขเด่นนั้นคือ สอง สาม นะครับ ส่วนเลขรองนั้นคือ เก้า และ ศูนย์ ครับ เลือกจากหลักโหราศาสตร์ระบบดวงดาวบนท้องฟ้านะครับ ขอให้เป็นวันที่โชคดีและมีความสุขกันมากๆทุกท่านครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ